วันนี้ก็มารับรางวัลครับผมได้ Melody of the Year ครับผม
อะฮะ อะฮะ
ก็ตอนแรกมีความแปลกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเพลงนี้ก็
อะฮะ
ปีกว่าแล้วนานแล้วก็แต่ว่าทาง
ปีหนึ่งแล้ว
LINE Melody ก็ยังมอบรางวัลนี้ให้ก็ดีใจครับผมดีใจมาก
อะฮะเรียกว่าเป็นเพลงที่ยังติดหูอยู่ทุกวันนี้เนาะ
ใช่ก็คือนานมากๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังแบบก็ยังมีการรับรางวัลกันอยู่
อะฮะ
ก็รู้สึกเป็นแบบประสบการณ์ที่ แบบเรียกว่าอะไร grateful มากๆเรียกว่าแบบไม่ผมคิดว่าไม่น่าจะหาที่ไหนได้อีกแล้วแล้วเป็นเพลงแรก
ยังอยากทำอีก
ยังอยาก
ด้วย
ยังอยากมีซิงเกิลอีกไหมเพลง
อยากอีกแน่นอนครับผมก็มันเป็นอะไรที่เราเป็นอะไรที่เรารักอยู่แล้ว
อะฮะ
เป็นการแบบทั้งเกี่ยวอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับดนตรีการเต้นการร้องการอะไรก็ตามเนี่ยผมก็อยากทำอีกครับผม
อะฮะมันชื่นใจไหมคะกับการที่ได้รางวัลมาครั้งนี้เอง
ชื่นใจครับผมก็แบบมันก็จำได้ว่าตอนแรกๆที่เราแบบเครียดๆกัน
อะฮะ
ที่เราแบบเริ่มทำหรือว่าถ่าย MV กันอย่างยาวนานอะไรอย่างเงี้ยความเหนื่อยความอะไรทั้งหมดมันก็เหมือนกลับแบบกลับมาสู่แบบได้ด้วยได้การได้รางวัลเนี่ยมันก็โอเคเหมือนทุกอย่างมันก็แบบดีขึ้น
อะฮะ อยากจะขอบคุณอะไรแฟนคลับไหมคะที่เชียร์
ครับก็อยากจะขอบคุณมากๆครับผมไม่รู้ว่าผมจะต้องแบบขอบคุณยังไงจริง ๆ ไม่รู้ว่าผมทำอะไรที่จะแบบได้ deserve สิ่งนี้จริง ๆ ก็แบบรู้สึกขอบคุณมากๆ เพราะว่ามันเป็นเพลงแรกของเรา มันเป็นความฝันของเราที่เราอยากจะแบบได้มีเพลง อยากให้เพลงของเราขึ้นชาร์ตอยากให้เพลงของเราแบบคนรู้จักคนฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่ามันทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้ภายในเพลงแรกของเราก็แบบ
อะฮะ อะฮะ
รู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆ
แต่
แล้วมัน
ครับ
ว่าสิ่ง
กดดันกดดันไหมคะกับเพลงต่อไปถ้ามัน
ที่จะมาอะไร
เออไม่ละครับผมเพราะว่าผมก็ทำออกมาทำมาเรื่อยๆผมก็พยายามทำเพลงที่เรารู้สึกว่าเรา happy เรามีความสุขเราก็ทำดีๆเราก็มีเพลงอะไรออกมาอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็
แปลว่าจะมีอีกมาอีกไหมคะหรือว่าไงครับตอนนี้
แน่นอนครับผม
ตอนนี้ก็คือซุ่มทำอยู่
ก็มีแน่นอน
อะฮะ
ครับ
อะฮะแปลว่ามีแล้ว
<laughs> พี่อย่าถามเยอะเดี๋ยวผมหลุด spoil ครับ <laughs> ผมหลุดบ่อยมากเลย
อะฮะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
อะฮะ
ครับ ขอโทษครับ
เรียกว่าเหมือนซุ่มทำอยู่เหรอคะแต่ยังพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมใช่ครับก็กำลังทำอยู่ครับผม
อะฮะเรียกว่า
วันนี้จะเป็นแนวไหนเพลงเต้นได้เต้นตามได้อีกไหม
ก็เรียกว่าเป็นเพลงมีจังหวะแน่ๆครับผมแต่ว่าก็อยากจะอุบไว้ก่อนอยากให้ทุกคนไปรอฟังทีเดียวดีกว่า
อะฮะ มันจะเพิ่มความยากในเพลงของเราขึ้นไปอีกไหมเพราะว่า เนาะเพลงการทำเพลง
เพิ่มความยากไหมผม อันนี้ผมว่าต้องไปรอดูดีกว่าผมว่าให้
อะฮะ
ทุกคนได้เห็นกันดีกว่า
แต่เราก็คือทุกขั้นตอนเราก็มีทำทุกอย่างเลยไหมครับ
ครับ ใช่ใช่เรา ก็ทำเต็มที่กับทุกอย่าง แต่ว่าตอนนี้มันก็เหมือนทางค่ายทาง NadaoMusic อย่างเงี้ยก็จะมีหลาย
อือฮึ
ๆ ศิลปินที่จะคอยทยอยกันออกมาก็ทุกคนก็จะแบบสามารถติดตามได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ต้องติดตามเนาะว่าจะเดี่ยวหรือจะคู่หรือจะอะไรยังไง
ครับพี่อย่าถามสิเดี๋ยวผมหลุดจริงๆนะเนี่ยไม่ไหวแล้ว
นอกจาก part ดนตรีเรามีงานอื่นๆในส่วนของนาดาวอีกไหม
ครับ ตอนนี้ก็มีครับผม มีงานแสดงครับผมก็มีหนังที่กำลังจะเกิดขึ้นใช่ครับผมแต่ว่าผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการแถลงข่าวGDH
จะรู้
Line Up ก็
อะฮะ
เขาจะไปประกาศกันที่นั่นก็เดี๋ เราไปรอฟังพรุ่งนี้ครับ
อะฮะเรียกว่างานเพลงงานภาพยนตร์เตรียมตัวรอ
ครับผมเตรียมตัวรอได้เลยครับ
แล้วฮอตอย่างนี้เรื่องค่าตัวเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
ฮอตอย่างนี้ค่าตัวเป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างก็เอาจริงๆใช่ครับผมเรื่องค่าตัวหรือว่างานทั้งหมดก็เป็นมีทางนาดาวเป็นคนสกรีนแล้วก็เป็นคนช่วยจัดการดูแลทุกอย่างอยู่แล้วครับผมก็ครับผมก็อยู่กับนาดาว
อยู่ใน rate ปกติหรือว่ายังไง แล้ว rate ปกติจ้างได้
อะไรนะฮะ
rate ปกติจ้างได้
ครับผมใช่ครับติดต่อมาได้ครับผม nadaomarketing@gmail.com ครับ
โอเค
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับพี่
พี่ประเด็นยังไม่ พี่ประเด็นยังไม่